กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อย
สบายดีเด้อ เป้
เรืองแสนค่ะ
เรืองแสนจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้ามากินข้าว
กินข้าวอาหารเช้าค่ะพี่น้อง
กับแฟน มีหยังแหน่ครับ
มีอิหยังแหน่คะ มีไส้กรอกแล้วก็มีไอ้ไข่ดาวค่ะ
ไส้กรอก
แล้วก็ข้าวผัดพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้อีหลีอีสานบ้านเราก็คือก๋วยจั๊บญวนนั่นเองค่ะพี่น้อง หรือว่าทางบ้านทางพี่น้องทางเมืองพีน
ครับ
ทางบ้านสามีเพิ่นเอิ้นต้มข้าวเปียกนั่นเองค่ะพี่น้อง
แม่นครับ ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกนะคะ
ภาษาบ้านเอิ้นภาษาเมืองไทยเอิ้น
ค่ะ ต้มก๋วยจั๊บญวนค่ะ
ต้มก๋วยจั๊บญวนโอ้ครับ
เป็นก๋วยจั๊บญวนหรือว่าอาหารเวียดนามนั่นเองค่ะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าริมแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง แล้วก็ฝนตกเซาะแซะเซาะแซะ
สิกินบ่หลายติคือเมื่อคืนกินหลายหลายแหม
อันจัดเต็มมาสอง สองไอ้นั่น อาหารสองคาบนะคะ ช่วงเที่ยงกินอยู่แพอรยา
แม่นครับ
ก็ถือว่าหนักเติบค่ะพี่น้อง เพราะว่ากับข้าวสั่งมันมันเบิ่งหลายเนาะ แล้วก็ช่วงยามมื้อ ยามมื้อเช้า หรือว่าต่อต่อไปนี่อาจสิเบาลง บอกกับเป้ว่าเราสั่งอาหารแค่อย่างสองอย่างก็พอ เพราะว่าถ้าเกิดเรากินหลายเราอ้วนขึ้นมา มันก็สิดูบ่ดี แล้วยิ่งอีกอย่างหนึ่งบอกกับพี่ก้อยก็อายุหลายแล้ว
แม่น
แล้วก็คันแม่นกินอิหยังแบบว่าบ่ระวังแหน่ก็สิอ้วน เพราะว่าเพิ่นยังเด็กน้อยเพิ่นกินบ่เป็นหยัง ว่าเป้ต้องจัดเต็มอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นยังน้อยกินบ่อ้วน
วัน วันสุดท้ายนี่ตัวเองกินวะ <laughs> เออ
เพิ่นได้อิหยังมาเพิ่นกินอิหยังมาเพิ่นก็อยากให้เรากิน สมก็เลยบอกว่า
แม่นครับ
กินไปเลย กินไปเลย มีแต่ว่าบ่แม่นเดะค่ะ เราก็ต้องดูแลเจ้าของ ดูแลสุขภาพเรานำพร้อมนะคะพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องสังเกตของบ่าวเป้เพิ่นเอามาให้หลายหลายของเพิ่นลดน้อยถอยลงแล้วเป็นน้ำดื่มก็เป็นน้ำส้มกับนมพี่น้องบ่าวเป้
นม เป้เป็นคนที่ชอบนมค่ะ
มักที่สุดเลย มักที่สุดเลยเนี่ย
อืม
อ่ะลงมือเลยหรือว่าจะออกไปนอกก่อนบ่
ออกไปย่างชมเบิ่งก็ได้
บ่จะออกไปย่างเบิ่งบ่
แม่นค่ะ
ครับอืมเป็นวิวบรรยากาศข้างนอก
บรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง
ฝนยังตกรินอยู่เมื่อเช้านี้ตกแรงแรง
ฝนตกบรรยากาศข้างนอก
เป็นจั่งใด
หรือว่าคันแม่น คันแม่นฝนบ่ตกจั่งซี้ เราก็สิได้มีโอกาสไปดื่มกินข้าว
แม่นครับ
อยู่ริม สัมผัสกับบรรยากาศด้านนอกค่ะพี่น้อง ฝนตก
ตกตกมื้อเช้านี่แรงแรงเนาะอันนี้ถือว่าปล่อยแน่แล้ว
ว่าสิพาเพิ่นไปเที่ยว ค่ะ ถือว่าค่อยเบาลงแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบรรยากาศร่มรื่นริมแม่น้ำโขงแบบนี้นี่ บรรยากาศดีตื่นมายามมื้อเช้าอาหารเช้าจั่งซี้
ครับ
อยากให้เป้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
แม่น
มันเป็นอยู่เป็นอิหยังที่ว่า
เวลามันโล่งสบายดี
บ่ไกลบ้านแล้วก็ได้บรรยากาศริมแม่น้ำโขงเพิ่นก็ยังว่า เอ้า ข้อยบ่คิดบ่ฝันว่าข้อยสิมานอนอยู่ริมแม่น้ำโขงน้องก้อยก็เลยว่าน้องก้อยก็บ่คิดแต่ว่าน้องก้อยก็คิดอยากที่ว่าเอ๊ะอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปดูตะวันขึ้นก่อนใครในสยามก็คือในฝั่งของแม่น้ำโขงนะคะพี่น้อง
แม่นครับ วันสุดท้าย
สุดท้ายแล้วก็ซุ่มเย็นฝนตกค่ะแต่ว่าถึงเราไม่ได้เห็นตะวันขึ้นก่อนใครแต่เราก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศกับธรรมชาติค่ะพี่น้องความร่มรื่นหรือว่าบรรยากาศริมแม่น้ำโขงยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ามันมีหมอกแหน่แล้วก็มีชาวประมงหาปลาพี่น้องเพิ่นหาปลาหาหยังซี้มีเรือหางยาวได้สัมผัสแบบนี้เพราะว่าอยู่ทางบ้านน้องก้อยนี่ก็ส่วนมากก็สิเป็นแค่น้ำแกง
ซุ่มเย็นมา ซุ่มเย็นพ้นตกพี่น้อง แม่นครับ แม่นครับ แม่นเป็นน้ำแกงเนาะ
ฝนตก
ข้าวจนเบิดพี่น้องน้ำแกง
ฝนฝนตกมาแล้วได้น้ำแกงออกมาเปรียบว่าอุ๊ยทะเลทะเลบ่แม่นเด้อว่าซั่นน้ำท่วมข้าว
น้ำท่วมข้าวเบิดพี่น้อง มันเป็นน้ำแกง
น้ำท่วมข้าวเบิดแต่สิพาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งว่าเพิ่นอาหารเช้าเพิ่นมีอิหยังแหน่ซี้นะคะ
ไป แม่น ไปดูอาหารเช้าที่โรงอาหาร
อันนี้ก็จะเป็นพวกสลัดอันนี้ก็จะเป็นพวกสลัดค่ะ
เป็นฟรีเนาะ อาหารเช้านี่อาหารฟรีใช่ไหม
ค่ะ
นี่
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ประเภทหมากไม้รวมจะคือบ่เอา
ผลไม้ผลไม้รวมนี่สุดท้ายไงคะเอาเดี๋ยวเอาเอาเลยก็ได้เนาะ
โอเค เลือกเลือกก็เอา กินกินเสร็จก่อนยังค่อยเอาก็ได้
ก็ได้ค่ะ
ไป ไปดูอาหาร โอ้ยพี่น้องเอ้ยและเป็นระเบียบครับที่เมืองไทย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมปัง พวกชาแยม
แบบว่าที่ว่าดีที่สุด
เป็นขนมปังนะคะขนม
เนาะพี่ก้อยแบบเรามาอยู่โรงแรมวันนี้ได้กินอาหารเช้าแบบ
มีอาหารเช้า
นี้คักเนาะ
ค่ะอันมื้อแรกของบ่าวเป้อาหารเช้าเพิ่นก็ตำบักแตงที่พี่น้องเห็นคั่วขี้โปม
<laughs> วันนี้ได้มาอาหารมาเบิ่งอาหารใหม่ๆเนาะ
ต้มไข่ แล้วก็พี่ก้อยก็ซื้ออยู่บ้านก็มีนมคือกันซื้อนมมาไว้ในตู้เย็นเพราะว่าเพิ่นมักดื่มนมยามมื้อเช้า
ไปเดินต่อไป มาดู
อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มค่ะพี่น้อง
ข้าวต้มบ่
ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งพี่น้องทาง
นี่เป็นข้าวต้ม บรรยากาศดีดี
ค่ะบรรยากาศดีๆอันนี้ก็จะเป็นไอ้ข้าวแล้วก็มีต้มขาไก่หรือขาหมูนั่นเองค่ะพี่น้องอาหารเช้าแต่ว่าของบ่าวเป้เพิ่นก็กินแล้วมี
ครับ อืม
เบคอนแล้วก็มีไส้กรอกค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางออมเล็ตทางหมูยอแล้วก็ไข่ดาวให้พี่เห็นเนาะ
ครับ อืม ของแซ่บ
ค่ะให้พี่น้องข้างบนทางภาคก็จะเป็นต้มก๋วยจั๊บญวนค่ะที่เขาสั่งไปแล้วค่ะ
อ่า ครับ เอาวันนี้ก็สิเข้าไปกินข้าวกันเลยพี่น้องออกมาแนะนำเมนูอาหารมันละเอียดดีเนาะ
แม่นค่ะ ออกมาแนะนำเมนูอาหารให้พี่น้องเราเบิ่ง
ไป
พี่น้องอยากจะเที่ยวชมบรรยากาศ หรือว่าอยากได้บรรยากาศแบบไทเราสองคนมา
ครับ แม่น
ที่แรกมาเป็นป่า ภูมิลำเนา สองข้างทางนี่เขียว ยังบอกกับเปเปเลยว่า เอ๊ะ เรามาหาเห็ดบ่นี่เปเป
แม่นพี่น้องบรรยากาศแบบนี้นานๆเทื่อ
เพราะว่า เพราะว่าน้องก้อยสัมผัสเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเปเปบัดยามเพิ่นไปหาเห็ดอยู่ อยู่บ้านเพิ่น
ครับ
ที่ว่าไปทางนาบ่าวโลดนั่นนี่ เป็นดอนเป็นป่า
แม่น
ที่ว่าบรรยากาศแบบว่าคือกันเลยเพิ่นว่าเอ๊ะ
ครับ
คือเขียวแบบนี้คือกันคืออยู่ทางบ้านผมเลยพี่ก้อยเพิ่นว่า
ไปเข้าไปกินข้าวได้เลยทีนี้ทีนี้ก็อ้าวเป็นจั่งใดก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บยวนเป็นจั่งใด
ก๋วยจั๊บญวนอร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมเว้าเสียงเบาไปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาชิมดูกินเยอะ
ไม่เยอะหรอกค่ะ
ๆมัมโอ้อร่อยมากเลย
อร่อยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น
สามเดือนสามเดือนบ่ได้พ้อแบบนี้พี่น้องมันก็อาจสิตื่นเต้นอีกครั้งอีกพี่น้อง
ค่ะ
ของว่าเป๊ะแหละพี่น้องบ่ได้หรูหราอิหยังดอกพี่น้องแบบว่า
อืม
มันเป็นโอกาสของเราที่ได้มาเปลี่ยนแปลงแบบนี้พี่น้องเพราะว่าหลังจากการที่เราอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบบ้านๆแล้วมาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆถ้าว่าเบิดโอกาสนี้ก็สุดท้ายมันก็อยู่ในจุดเก่าจุดเดิมของเราแหละ
พาเพิ่นมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
เนาะ
พาเป้มาเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็มาสัมผัสกับ อ่า ริมแม่น้ำโขง กลับไปมื้อ เอ้อ อื่นรึมื้อแลงเพิ่นก็สิไปแกงหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง เพิ่นก็จิโปมอยู่
แม่นครับกลับไปกินของบ้านๆของเราคือเก่า
ค่ะ จิโปมแล้วก็ถ่ายนำทุ่งไร่ทุ่งนา มีกิจกรรมร่วมกัน นำทุ่งไร่ทุ่งนาก็สัมผัสธรรมชาติ กินไอดิน
แม่นครับ
กิน กินข้าว ความเขียวของข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นธรรมชาติ
อ่ะบัดนี้
มื้อนี้ก็
กินเลย
ถือว่าเป็นพิเศษแหน่นิดหนึ่งค่ะพี่น้อง
เออ
อย่างที่พี่น้องเคยเห็นว่าพากันมาไฮโซหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็บ่ได้ไฮโซหรอกค่ะ อยากให้เพิ่นสัมผัสในบรรยากาศหลายๆมุมมอง หลายๆ หลายๆแบบนะคะ
แม่นครับ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่แต่ทางบ้านเพิ่น เพิ่นกลับมาค่ะ รอบ รอบแรกที่เราเจอกัน เราก็ได้พากันไปเที่ยวทะเล แล้วได้พากันมาเที่ยวกรุงเทพ
แม่น ครับ
แต่ก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศหรูหรา โรงแรมระดับหกเจ็ดดาวพู้นน่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าอยู่ริมแม่น้ำโขงให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง
แม่น แต่ก่อนก็ได้เข้าไปเที่ยวกรุงเทพมาในรอบนี้ยังให้พี่ก้อยเพิ่นพาทัวร์เที่ยวจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง
ค่ะ แถวอุบล
รอบก่อนนะเพราะว่ากลับมาจากกรุงเทพเราก็
เรา ค่ะ
ตีกลับลาวเลย
บ่จำเป็นว่าเราสิไปไกลบ้านอยู่ใกล้ใกล้บ้านก็มีสถานที่ท่องเที่ยว
แม่นครับ
แถมได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณตาคุณยายพร้อมพร้อมเนาะกับครอบครัวอบอุ่น
ครับ เอาลงมือกินบัดนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
มามา พี่น้องเด้อ มากินนำกันค่ะ
ตอนเช้า อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
นั่นแหละ
ดูตุ๊กตาเมืองพิน กินค่ะ กินก๋วยจั๊บยวน มีการดื่มน้ำส้มด้วยนะคะ เพื่อเสริมความหล่อ
คุณนะ
เอาดื่มนมด้วยสิคะ
แซ่บครับ
ดื่มนมโชว์ด้วย
โอ้แต่ก็ต้องกินตัวนี้ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ดื่มให้หมดเลยนะคะ ปกติเพิ่นก็ดื่มคุมื้อเดะ โทรธรรมดาเพิ่น มา
มันนมสดเด้
ใช่ค่ะ
อิ่มครับ
เลือกผลไม้นะคะ นี่พี่น้อง แม่นเพิ่นมามื้อแรกกะ น้องก้อยกะเฮ็ดผลไม้ให้เพิ่นแบบนี้คือกันค่ะ ได้มีสตรอเบอรี่จากประเทศฮอลแลนด์นำ เลยหิ้วมา
ของแซ่บ
มารอบนี้แซ่บเลยใช่ไหมคะสตรอเบอรี่
แซ่บมาเด้อมากินนำกันเด้อท่านผู้ชมที่ดี
มาเด้อพี่ๆเพื่อนๆคุณแม่ๆมากินกับลูกเป้
ครับเมืองคอยเป็นแต่ที่ทูเต็มเป็นจังไดเนี่ยก็ตลก
อันนี้คือเรียกว่าแคนตาลูปที่อันเดียวกันที่น้ำจะสั่งกินเมื่อคืนนี้แคนตาลูปปั่น
ป้ามันคือไงแท้
ชิ้นใหญ่ก็ยกขึ้นเลยแล้วก็กัดกินทีละนิดทีละนิดครับแต่จริงๆเขาก็มีมีดมาหั่นอยู่แต่ว่าบ่ต้องหั่นดอกบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเอาส้อมจักกันแล้วก็กัดกินโลด
ที่จริงก็อยากเอามือพุ่นล่ะ
เอามือโลด เออ เอามือ มันจังบ่เหี่ยปาก กินให้พี่ให้น้องเบิ่ง
คำใหญ่ๆ
กว่ากว่าจะมาเป็นตุ๊กตา กว่าสิได้มาฮักกันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะเนาะ กว่าสิยอมรับกันได้เนาะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้พี่น้องความพัฒนาการของเพิ่น
ต้อง <coughs> ต้องใช้เวลา
แม่นค่ะ
ก็บ่แม่นแต่ว่าจะเจ้านำมาสู่วันนี้กับเราเองพร้อมเพื่อที่ยืนอยู่ในจุดนี้ได้ก็พอแรง
ค่ะ
อืม
พี่น้องก็สิเห็นบรรยากาศมื้อนี้บ่าวเป้คือไฮโซแท้เบิ่งมื้ออื่นพี่น้อง <laughs> ว่าสิไปโผล่อยู่อั่นกลางนาไส คันฝนบ่ตกนี่ย้านได้ลงทงอยู่พี่น้องสิพาเพิ่นไปหาเห็ดปวกหม้องที่ว่าพอเคยเคยเคยพ้อเห็ดนะ แล้วก็พี่น้องหลายคนว่าอยากเห็นบ่าวเป้ขับรถว่าซั่น อันคุณครูนี่มื้ออื่นนี่ล่ะอันสิเฮ็ดคลิปขับรถให้เพิ่นจะสอนเพิ่นขับรถว่าสิเป็นจั่งใดอ้าว มื้อนี้มื้อนี้ยอมใจอันลูกศิษย์ก่อนค่ะ ก่อนครูสิเข้าสอนมื้อนี้พาลูกศิษย์มาตายใจริมแม่น้ำโขง มื้ออื่นครูสิเข้าคอร์ส มื้ออื่นนี่สิเข้าคอร์ส มื้อนี้พาลูกพาลูกศิษย์มาตายใจก็มาศาสนาเจาะศาสนาศึกษา
อิ่มครับ
เป็นครู
ป้ากินน้ำมาสองแก้ว เขากินหลายแท้
เหลืออยู่ชิ้นหนึ่งนะแตงโมน่ะ
เอาแตะบ่าวเจ้
บอค่ะเอามาให้เขาจะกินละเด้
เนี่ยมันบ่แซ่บปานใด
มันจืดเนาะ
อืม
ฝนตกห้ามมันบ่หวาน หน่วยนั่นนะ
อืม ปลากันแต่กินแห้ง
อะไรนะคะ
อิ่มครับ
มันสะสมมันสามขาบเลย อันกับข้าวที่เหลือไว้ก็สิเอากลับบ้านอีกเพราะว่ามันก็บ่เป็นของอันเงียนเนาะมันเป็นไอ้กับข้าวที่เฮาสั่งมาแล้วเฮากินบ่เฮามันเฮาก็เลยบ่กินเนาะเฮาก็เลยสั่งแบบว่าห่อโลดเนาะเฮากลับบ้านไปอุ่นกินก็ได้เด้พี่น้อง ก็สิถือกลับบ้านคือเก่าล่ะ
กินข้าวเสร็จแล้ว ฝนก็ตกแห้งแห้งพี่น้องผู้
ค่ะ
อิ่มคักพี่น้อง นานๆเทื่อได้มากินแบบนี้
ค่ะ
<laughs> มื้อสิจ้ำแจ่วปลาแดกละเบิ่อื่นนะ
จ้ะ จำแกงหน่อไม้
อืม เบิ่งเยอะบ่ตองหลายคัก
ค่ะฝนมันตกเด้อันแล้วก็ใบไม้มันก็โลน
เอาที่เดินทางออกจากโรงแรมกี่โมงเนี่ย
ดูให้มันสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ
แม่นครับเพื่อฝนมันจะหยุดหรือว่าสิรินเบิดมื้อบ่
เพื่อฝนมันหยุด เพราะว่าถ้าแม่นฝนหยุดเราก็สิได้ได้บรรยากาศที่ดีขับรถไปก็สิบ่เป็นอันตรายคันฝนตกเราก็
แม่น
การเดินทางเราก็ต้องล่าช้าลงเด้เพราะว่าเราต้องท่าให้ฝนเอื้อนก่อนจั่งอันนั้น
จะกลับห้องแล้วพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้ว ถ้าฝนหยุดพุ่นแหละจังสิ ฝนหยุดพุ่นแหละจังสิออกเดินทางกลับบ้าน ปะลาพี่แล้วน้องเพิ่นเลยปะ
ก็ซ้ำคลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง
แม่นครับ
พ้อกันคลิปหน้าคลิปอาหารกินอาหารเช้า
งานเช้าจ้ะพี่น้อง
เนาะค่ะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปก้อยเป้เรืองแสนฝากกับพี่กับน้องเป้บ่าวลาวบ้านนาเช้านี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิมีกิจกรรมอิหยังต่อไปอีกแหน
แม่นครับ
่
เราพักกายที่โรงแรมนี้หนึ่งวัน
ค่ะ
โรงแรมทอแสงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ สบายดีบ๊ายบาย
สบายดีค่ะ